สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก แฟนบอลแมนซิตี้ต้องลุ้นหนัก เออร์ลิง ฮาแลนด์หัวหอกคนเก่งจะลงยิงลิเวอร์พูลได้หรือไม่ หลังยังไม่เห็นภาพกลับมาซ้อม ขณะที่ฟิลโฟเดนชวดแน่เพราะเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่ง เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้ยังไม่ได้กลับมาร่วมลงซ้อมกับทีมเรือใบสีฟ้าเมื่อช่วงวันพฤหัสบดีที่ 30 มีนาคม ส่งผลให้ต้องลุ้นหนักว่าจะได้ลงเจอลิเวอร์พูลในศึก premierleague ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมวันเสาร์ที่ 1 เมษายนนี้หรือไม่ ดาวยิงวัย 22 ปี เพิ่งทำแฮตทริกในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่เรือใบสีฟ้าเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมถล่มเบิร์นลี่ 6-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้เป็นแฮตทริกที่ 6 ในซีซั่นนี้และทำไปแล้วถึง 42 ประตูในทุกรายการ อย่างไรก็ตามหลังจบเกมดังกล่าว ฮาแลนด์มีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ ส่งผลให้ต้องถอนตัวจากทัพไวกิ้งในชุดทำศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกกับสเปนและจอร์เจียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ชาติแล้วนั้น บรรดาลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็เริ่มกลับมาซ้อมกับต้นสังกัดแล้วตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา และจนถึงวันพฤหัสบดีก็ยังไม่มีภาพลงซ้อมของฮาแลนด์ทำให้ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะหายทันลงเจอหงแดงหรือไม่ นอกจากในรายของฮาแลนด์ที่ต้องลุ้นแล้วนั้น ฟิลโฟเดนปีกทีมชาติอังกฤษจะพลาดดวลกับลิเวอร์พูลแน่นอน หลังเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งก่อนเกมสิงโตคำรามพบยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และคาดว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นราว 4 สัปดาห์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เอเย่นส่วนตัวของอิลคาย กุนโดกันกองกลางแมนซิตี้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตว่ายังคงเปิดกว้างในทุกความเป็นไปได้กุนโดกันที่ก่อนหน้านี้เปิดเผยว่ามีความสุขดีกับการค้าแข้งที่แมนซิตี้ โดยเขาเหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น และตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ กองกลางทีมชาติเยอรมนีสามารถย้ายได้ฟรีในซัมเมอร์นี้หากไม่มีการต่อสัญญาเพิ่ม และที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากหลายทีมโดยเฉพาะบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากทีมสเปน ล่าสุดอิลฮาน กุนโดกัน คุณลุงและเอเย่นส่วนตัวออกมาเปิดเผยถึงอนาคตของกุนโดกันว่ายังไม่มีการตกลงสัญญากับสโมสรใดๆทั้งสิ้น โฟกัสของอิลคาย กุนโดกันในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีเพียงการลงเล่นให้กับซิตี้ในช่วงท้ายฤดูกาลและการกำเนิดลูกชายของเขาเท่านั้นทีมที่กุนโดกันจะลงเล่นในฤดูกาลหน้ายังคงเปิดกว้างเสมอ เอเย่นกล่าวทิ้งท้าย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ยูเวนตุสทีมดังแห่งเซเรียอาสนใจคว้าตัวแอเมริกลาป็อกปราการหลังแมนซิตี้มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ม้าลายเคยให้ความสนใจในตัวลาป็อกมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ปีก่อน และกลับมามีข่าวอีกครั้งในตอนที่อเลกรีวางแผนปรับแนวรับในช่วงซัมเมอร์ลีเลโวสื่อในสเปนรายงานว่าเอเมริกลาป็อกเป็นหนึ่งในรายชื่อเสริมทัพของยูเวนตุสที่ต้องการกองหลังระดับทีมชาติเข้ามาเพิ่ม ปัจจุบันแนวรับวัย 28 ปียังมีสัญญากับแมนซิตี้จนถึงซัมเมอร์ปี 2025 หลังย้ายร่วมทีมในช่วงต้นปี 2018 และมีค่าตัวในปัจจุบันราว 30 ล้านยูโร กองหลังทีมชาติสเปนเพิ่งได้ลงสนามให้เรือใบสีฟ้าเพียง 16 นัดในฤดูกาลนี้ เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า และต้องแย่งตำแหน่งกับกองหลังอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นจอห์นสโตน รูเบน ดิอาส มานูเอล อาคันชี และนาธานอาเก้ อย่างไรก็ตาม ปัญหาใหญ่ของม้าลายในการไล่ล่าอดีตกองหลังของแอตเลติกบิลเบาคือค่าเหนื่อยที่ปัจจุบันรับจากแมนซิตี้ปีละ 7 ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างสูงสำหรับทีมดังแดนมักกะโรนี มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เดลิเมลสื่อของอังกฤษระบุแมนซิตี้คิดที่จะเพิ่มความจุของสนามเป็น 61,000 ที่นั่ง ซึ่งจะใช้งบประมาณ 300 ล้านปอนด์แมนซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่ของศึก premierleague อังกฤษ มีโปรเจกต์ที่จะขยายความจุอัฒจันทร์ฝั่งนอร์ทสแตนเพิ่มอีก 7,700 ที่นั่ง จนจะทำให้ความจุโดยรวมอยู่ที่ราว 61,000 ที่นั่งตามรายงานของเดลิเมลสื่อของเมืองผู้ดี เรือใบสีฟ้าพยายามทำการต่อเติมสนามมาโดยตลอด เพื่อที่จะทำให้เอติฮัดสเตเดียมมีคุณภาพอยู่ในระดับชั้นนำทั้งของอังกฤษและของทวีปยุโรป โดยปัจจุบันรังเหย้าของพวกเขาจุแฟนบอลได้ 53,400 คน ทั้งนี้โปรเจกต์การขยายอัฒจันทร์ครั้งล่าสุดนั้นจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 300 ล้านปอนด์ โดยในโปรเจกต์นี้ผู้บริหารของแมนซิตี้ยังคิดที่จะสร้างโรงแรมแห่งใหม่ สวนสาธารณะสำหรับแฟนๆ ร้านขายของและพิพิธภัณฑ์ด้วย เพื่อทำให้สภาพแวดล้อมแถวสนามมีความทันสมัยมากขึ้นไปอีก สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าในโปรเจกต์นี้แมนซิตี้ผ่านการปรึกษากับชาวบ้านในย่านท้องถิ่นไปแล้ว โดยขั้นตอนต่อไปคือการได้รับอนุญาตจากสภาเมืองให้ทำการก่อสร้าง ซึ่งหากแผนงานนี้ได้รับการอนุมัติ มันก็จะเท่ากับว่าแมนซิตี้ใช้งบประมาณไปกับการพัฒนาพื้นที่แถวสนามของพวกเขารวมไปแล้วถึง 1,000 ล้านปอนด์ ถ้าหากว่าเอติฮัดสเตเดียมมีความจุเพิ่มเป็น 61,000 ที่นั่ง มันก็จะทำให้ที่นี่เป็นสนามในระดับสโมสรที่มีความจุมากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของ premierleague ทันที ในกรณีที่สนามอื่นๆไม่มีการขยายความจุ โดยปัจจุบันอันดับหนึ่งคือโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนยูไนเต็ดที่จุแฟนบอลได้ 74,310 คน ตามมาด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่รองรับแฟนบอลได้มากถึง 62,850 ชีวิต มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โคพาเมอร์กองกลางตัวรุกแมนซิตี้บ่นน้อยใจที่ไม่ได้โอกาสลงเล่นมากอย่างใจต้องการ เหตุเพราะไม่ใช่ผู้เล่นคนโปรดของผู้จัดการทีมเป๊ปกัวเดียล่า ซึ่งการไม่ได้ลงเล่นมันส่งผลให้การพัฒนาฝีเท้าขาดความต่อเนื่อง โคพาเมอร์ยังไม่ได้ลงเล่นตัวจริงใน premierleague อังกฤษในฤดูกาลนี้ หรือหากนับจากเกมคาราบาวคัพที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราคม ซึ่งลงเป็น11คนแรก จากนั้นก็ถูกใช้ในฐานะผู้เล่นคนสำรองอีกแค่ 3 เกมด้วยความเชื่อใจที่ได้รับมาน้อยนิดจากกวาร์ดิโอลาเป็นสิ่งที่ดาวเตะวัย 20 ปีรู้สึกน้อยใจ หากเปรียบเทียบกับฟิลโฟเดนหรือริโก้ลูอิสที่เป็นลูกหม้อเหมือนกัน โดยโคพาเมอร์ได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับเมลสปอร์ตเอาไว้ว่า ผมคงไม่มานั่งโกหก อยากบอกว่าฤดูกาลนี้ช่างยากลำบาก เพราะเมื่อคุณไม่ได้ลงแข่งมันก็ส่งผลกระทบในแง่ต่างๆ หรือหากเมื่อคุณได้รับโอกาสการลงเล่นก็ไม่คิดว่าตัวเองแสดงขีดความสามารถที่มีได้ ด้วยความสัตย์ก็ไม่อยากจะโทษใคร บางทีไม่ได้ลงสนามคงต้องพยายามให้หนักขึ้น หรือปล่อยของอะไรบางอย่าง บางทีอาจกดดันตัวเองมากไป เพราะอย่างตอนเปลี่ยนลงแข่งก็คิดในหัวว่าต้องปล่อยของ ผมต้องการโอกาสจากทีม ถามใจก็น่าหงุดหงิด แต่ผมไม่ใช่ประเภทยอมแพ้อะไรง่ายๆ โค้ชเชื่อมั่นในตัวผมและสตาฟก็ย้ำแบบนั้น ก็ขึ้นกับตัวเองในการพิสูจน์ศักยภาพ โดยโคพาลเมอร์ลงเล่นไปทั้งหมด 19 นัดทำได้ 1 ประตู โดยโคพาลเมอร์ได้รับโอกาสลงเล่นเพียงแค่ 579 นาทีใน 19 นัด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ